มื่อกี้ไฟดับนะคะ โอเค ก่อนที่แอดจะคำนวณให้ดูนะคะะทุกคนดูคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่อง SASI STYLE Channel นะคะแอดน้ำฝนเองนะคะ อ่ะทุกคนบางคนนะคะกอคลิปจนไม่ดูไม่รู้เรื่องนะคะ ถ้าใครที่เห็นว่าแอดอธิบาย ไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนจะเข้าใจนะว่าสูตรที่แอดเอาให้เป็นยังไงนะคะ เราจะได้ไม่ผิดพลาดกันนะคะทุกคน อ่ะใครที่ผ่านเข้ามาถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เราก็วางให้เป็นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่ะใครมีเลขดับเลขอะไรก็สามารถนำมาตัดได้เนาะ อ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วัดใจล่างนะคะ อันนี้เป็นสูตรเต็มเนาะก็ยังไม่ได้คัดนะคะ เอาไว้ให้ทุกคนเทียบดูนะคะ ประหยัดงบนะคะ ไม่ต้องซื้อบนล่างก็ได้ ให้เราประหยัดงบนะคะ ในตัวที่เราชอบเราก็เอามาเทียบว่าประมาณบนหรือล่างประมาณนี้นะคะ มีตัวที่ชอบในใจเราเอาไปดู อี พี หนึ่งบนนะคะ อี พี สองเป็นล่างนะคะ เอามา ดูได้นะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มแล้วก็จะมีสถิติอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่ใน YouTube แอดเพิ่งเอามาลงให้นะคะ มาค่ะ เริ่มเลย แปดศูนย์ นะคะ แปดศูนย์ เก้าเก้า หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ ศูนย์ศูนย์ นะคะ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า สองแปด สามเจ็ด สี่หก ห้าห้า นะคะ สองศูนย์ สามเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด หกหก แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ สามศูนย์ สี่เก้า ห้าแปด หกเจ็ด สองหนึ่ง นะคะ อันนี้คือเด่นเนาะ เด่นเนี่ยจะใส่ดอกจันไว้สามดอกนะคะ อันนี้เด่นก็คือลงมายาวถึงสาม สามศูนย์นะคะ ลงมาถึงบรรทัดนี้เลย นะคะ ต่อมาลองนะคะ ลองก็จะมีห้าศูนย์ เดี๋ยว ห้าศูนย์ หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดแปดสี่หนึ่ง สามสอง เจ็ดศูนย์ แปดเก้า หกหนึ่ง ห้าสอง สี่สาม แอดว่างวดนี้ก็ไม่น่าพลาดอีกนะคะ เพราะว่านานๆทีมันถึงจะหลุดนะคะทุกคน ดู ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามแอดเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือเด่นด้านบนนี้ก็คือเป็นเด่นนะคะ สี่บรรทัดนี้แล้วก็ลองที่สองบรรทัดนี้ ตรงใจใครบ้างไหมนะคะ ล่างนะคะ ลอตเตอรี่นะคะ ดูได้นะคะ ใครที่ ซื้อลอตเตอรี่เน้นล่างนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ต่อมา อ่า ถ้า มี อ่า เผื่อคนชอบเลขดับนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปใส่ใจนะคะทุกคน อ่ะ ดับ สิบ หน่วยล่าง ให้ตัวเดียวไปเลยนะคะ คือแปด ใครชอบ อ่า ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ อันนี้คือดับ นะคะ อ่ะ ลองตัดไปก่อนนะ ที่มีแปด อ่ะ ใครชอบก็เอา เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาสนใจดับนะคะ อันนี้คือตัดออกให้ไปเฉยๆนะคะ อ่ะ อันนี้คือวัดใจล่างนะคะ ทุกคนเอามา พิจารณาดูเนาะ ทีนี้แอดลองเอาสูตรใดสูตรหนึ่งมาทำให้ทุกคนให้มันมีตัวเด่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่อันนี้คือเต็มแล้วนะ สูตรเต็มเลย ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะ แอดก็เอาสูตรจากในแฟ้มนี่แหละมาให้ทุกคนดู คือเอาสูตรเต็มก่อนเนาะ สูตร สีชมพูนะคะ เราตั้งชื่อสูตรเพื่อจะได้ดูง่ายๆนะคะ หาง่ายๆ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เอาสูตรสีชมพูไปก่อน สีชมพูมี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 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 โอเค นี่สีชมพูก็เด่นขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวไม่มีขีดชมพูก็เป็นตัวรองไปแล้วนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งสูตร ยังคัดได้อีกเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เอาสูตรดวงใจสอง อ่ะ สูตรดวงใจสองเป็นสูตรเก่าแก่แล้วนะคะ สูตรนี้ ดวงใจสองคือ สามห้าแปดเก้าหนึ่ง ลองสอง สอง อันนี้ให้สีชมอ่าให้สี เหลือง สามห้าแปดเก้าหนึ่งสอง สามห้าแปดเก้าหนึ่ง สอง สามห้าแปด เก้าหนึ่งสอง สามห้าแปด เก้าหนึ่งสอง สามห้าแปด เก้า หนึ่งสอง สามห้าแปดเก้าหนึ่งสอง สามห้าแปดเก้า หนึ่งแล้วก็สองโอเค เห็นไหมตัวเด่นก็คือมีสองสีแล้วนะคะ แอดจะเอาลงมาให้ด้านล่างนะคะ ที่เด่นสุดๆ เด่นสุดนะคะ อืม เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวใหญ่เนาะ อันนี้เราดูเต็มๆไปก่อน บรรทัดแรกที่มีสองสีก็มีหนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สองแปด สามเจ็ด แล้วก็ห้าห้านะคะ ห้าห้า สองศูนย์ สามเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็สามศูนย์ สี่เก้า ห้าแปด สองหนึ่ง นะคะ อันนี้ลองนะคะ ก็จะมีห้าศูนย์ หกเก้า เจ็ดแปด สี่หนึ่ง สามสอง หกหนึ่ง ห้าสอง สี่สาม นะคะ เดี๋ยวเรามันก็จะมีตัวคัดลงไปอีกนะคะทุกคนอ่ะแปด สมมติว่าเราไม่เอาแปด ใครชอบก็ตามได้นะ ไอตัวขีดทับเนี่ยนะคะ โอเค ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ก็จากดูในนี้นะคะ วงกว้างก็จะลงแคบลงมาอีกนะ แคบลงมาอีก นะสูตรนี้อีก สูตรนี้นี่ เพิ่งหลุดไปนะคะแต่ว่า กลับมาเดินยาวๆเลยนะคะ สูตรแตงโมมี สามห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สามห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สามห้า สามห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง อ่ะ ลงได้แค่สามตัวนะคะทุกคน ลงได้แค่สามตัวเองนะคะ สามสี่แปดสามสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งโอ้ไหนล่ะ จะลงได้อีกไหมเนี่ย คือทุกคนใครมีสูตรก็เอาไปคัดได้นะที่แอดให้ดูเนี่ยอันนี้ทั้งหมดเลยเอาเอามาดูนะคะเอามาเทียบ สามสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ สามสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่เห็นไหม ก็ตัดไปอีกเนี่ย ตัดได้อีกเยอะเลย ตัด ห้าสองห้าเจ็ดออก นะคะ อ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อนละกันทุกคน มันเป็นวัดใจล่างที่แบบเป็นสูตรเต็มเนาะ มันก็เลยเยอะอย่างนี้นะคะ อืมแคปหน้าจอเอานะคะทุกคน อ่ะตัวไหนแอดขีดทับไว้ก็ใครชอบก็จัด หมดยังแค่นี้เนาะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ งวดก่อนก็เข้าเนาะเก้าหนึ่งงวดนี้ก็น่าจะอยู่ในนี้แหละทุกคนใครเล่นก็เอามาเทียบดู หกเก้าสองห้าแปดหนึ่ง หรือจะให้เขียนแยกออกมานิดนึงแล้วกัน ที่มันครบทุกอย่างก็คือ หนึ่งเจ็ด สามห้า สองแปดแต่ว่าติดดับ สามเจ็ด สามเก้า สี่แปดสามศูนย์ สี่เก้า ห้าแปดสองหนึ่ง ห้าศูนย์ หกเก้าเจ็ดแปด สี่หนึ่งสามสองหกหนึ่ง สี่สาม คัดแล้วคัดอีก หัวจะปวด หกเก้าสองห้าแปดหนึ่ง หก หกเก้าสองห้าแปดหนึ่ง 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 เนี่ย อ่ะโอเค เอาเด่นๆในสีชมพูจบค่ะทุกคน อืม ในสีชมพูก็ตัดสี่ตัวนี้ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ยังมีตัวนี่เนาะที่เป็นตัวรอง ตั้งแต่ห้าศูนย์มานี่ นี่บรรทัดแรกนี่เป็นเด่น บรรทัดสองเป็นรอง โอเค ทุกคนก็มี หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สาม เก้า สี่ เก้า นี่นะ แค่ห้าตัวนี่ที่เป็นเด่นคือ หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สาม เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง ไปจับ อ่ะ เอาแค่นี้เลย วัดใจก็มีห้าชุดนั่นแหละทุกคน ไปเลยค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบแฟ้มนะคะ แฟ้มรวมสูตรก็คลิกลิงก์ด้านล่างทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ว่าว่างกี่เล่มทักถามได้เนาะมียี่กี่มีลาวแล้วก็ขนมไทยสูตรนะคะนี่นี่วางตามนี้เลยนะ ดูใน อี พี อ่า หนึ่งได้นะคะสำหรับบน นี่ อันนี้แฟ้มรวมสูตรรัฐบาลไทยนะคะ เยอะมากเป็นร้อยๆนะคะ ทุกคนชอบสูตรไหนที่แอดลงให้ก็ไปเปิดดูได้มันมีในสารบัญอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ